สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องควบคุมนะครับปั๊มอัตโนมัติโดยใช้เซ็นเซอร์ลูกลอยนะครับผ่านนะครับแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android ได้นะครับ โดยนะครับตัวควบคุมนะครับกับตัวปั๊มนั้นสามารถที่จะแยกอยู่กันในระยะไกลได้นะครับ โดยใช้โมดูล wireless ย่านคลื่น สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ในการลิงก์สัญญาณกันนั่นเองครับ สำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะฮะ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว master ครับที่จะทำหน้าที่ในการนะครับเป็นเซนเซอร์นะครับที่เราทำการติดตั้งไว้ในใกล้ๆกับตัวแท้งเอาไว้สำหรับในการวัดระดับน้ำครับ โดยเซนเซอร์ที่เราใช้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเซนเซอร์ลูกลอย สาม ระดับนั่นเองครับ โดยจะแบ่งเป็นระดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ซึ่งระดับ หนึ่ง ก็จะเป็นระดับน้ำที่ต่ำที่สุดครับ ระดับ สอง ก็เป็นระดับกลางนะครับ แล้วก็ระดับ สาม ก็จะเป็นระดับน้ำที่สูงที่สุดครับ โดยจะมีในสองตัวจอ แอล ซี ดี นะครับแสดงค่าระดับน้ำพร้อมกับนะครับการเช็คการนะครับสื่อสาร communication กับตัวระบบ network เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการควบคุมนะครับผ่านแอปพลิเคชันได้ได้อีกด้วยนะครับ รวมถึงการดูระดับน้ำผ่านแอปนั่นเองครับ และนอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าระดับน้ำนั้นนะครับถึงในระดับที่ สาม แล้วนะครับก็จะสั่งนะครับสัญญาณนะครับโดยผ่านโมดูลลิงก์ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ตัวนี้นะครับไปยังตัวรับนะครับหรือว่าตัว slave ที่จะทำหน้าที่ในการควบคุมปั๊มนั่นเองให้หยุดทำงานนั่นเองครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าตัวเซ็นเซอร์ลูกลอยนั้นนะครับมีระดับน้ำที่ต่ำกว่าหรือเท่ากับระดับที่ หนึ่ง ของตัวเซ็นเซอร์ลูกลอยนะลูกลอยนะครับก็จะทำหน้าที่ในการสั่ง on ปั๊มนั่นเองครับโดยการส่งสัญญาณไปยังตัว wireless ไปยังตัวรับนั่นเองนะครับเพื่อให้ตัว slave หรือว่าตัวรับตัวนี้นะครับทำการควบคุมปั๊มนั่นเองครับโดยในส่วนของตัว slave นั้นก็จะมีตัวรับนะครับย่านคลื่น สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์เช่นกันนะครับซึ่งสามารถที่จะลิงก์ได้ในระยะไกล โดยที่ไม่ต้องอาศัยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าสัญญาณนะครับอ่า Wi-Fi ใดๆทั้งสิ้น อันนี้ลิงก์ผ่านการคลื่น สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์เลยนะครับ โดยตัวหน้าเครื่องของตัว slave ก็จะมีไฟอยู่ สอง ดวงในการแสดงสถานะในการทำงานครับ โดยดวงสีเขียวตัวนี้เป็นการแสดงสถานะว่าถ้าเกิดปั๊มทำงานไฟสีเขียวก็จะติด แต่ว่าถ้าเกิดปั๊มหยุดทำงานหรือว่าไม่ทำงานไฟสีเขียวก็จะดับ ส่วนไฟสีแดงตัวนี้เป็นไฟ monitor signal นะของสัญญาณ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีสัญญาณนะครับมาจากตัว master นะครับถูกส่งออกมานะครับไฟตัวนี้ก็จะติดกระพริบเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ผู้ใช้งานรับรู้ว่านะครับตอนนี้ไม่มีสัญญาณหรือว่าสัญญาณมาไม่ถึงครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีสัญญาณลิงก์เข้ามาถึงนะครับ ตัวนี้ไฟก็จะติดค้างนะครับ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้มีสัญญาณอยู่นั่นเองครับ ในที่นี้ครับผมผมใช้หลอดไฟประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับในการแสดงว่าปั๊มทำงานนะครับ โดยต่อเข้ากับขั้ว terminal นะครับคู่ล่างนะครับ โดยข้างบนเป็น line ล่างเป็น neutral นะครับ ซึ่งเราก็จะมีสาย power นะครับเสียบกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ ซึ่งภายในก็จะมีในส่วนของตัวระบบ switching นะครับ power supply ครับ ที่จะทำหน้าที่ในการแปลงไฟลงมาให้สามารถเลี้ยงกับตัวโมดูล สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์รวมถึงระบบควบคุมซึ่งเป็น Arduino Uno ได้นั่นเองครับ และสำหรับในส่วนของตัว master ตัวนี้นะครับ นอกจากจะทำการส่งสัญญาณไปยังตัว slave เพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมตัวปั๊มแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ interface กับตัวสวิตช์ลูกลอยเพื่อทำหน้าที่ในการวัดระดับน้ำแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับ ภายในของเรายังมีในส่วนของตัวนะครับ เชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi ครับ เพื่อทำหน้าที่ในการลิงก์กับแอปได้ ซึ่งครับตัวที่จะไปติดตั้งตรงนี้ก็มีสัญญาณ Wi-Fi อยู่นั่นเองครับ เพื่อให้ทำการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android ที่มีอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับ เพียงแค่จ่ายไฟเข้ากับตัว Master ก่อนนะครับอรอสักครู่ครับ ตัว Master ของเราหน้าจอก็จะขึ้นคำว่า Connect to นะครับ Network ครับ รอสักครู่ครับ อันนี้ก็ทำการเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi router ที่อยู่ภายในบ้านหรือที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองครับ ถ้าเกิดยังเชื่อมต่อไม่ได้ก็จะขึ้นนะครับ เชื่อมต่อไปเรื่อยๆจนถึงถ้ามี ไอ พี address ปรากฏขึ้นมา อันนี้ก็สามารถที่จะทำการเชื่อมต่อได้ ก็จะขึ้นคำว่า Network OK และ Level ศูนย์ น้ำเนื่องจากว่าตอนนี้ลูกลอยยังไม่ถูกน้ำนะครับ ก็จะเป็น Level ศูนย์ สถานะ on ตรงนี้ก็จะเป็นสถานะ on ของตัวปั๊มน้ำนั่นเองครับ และในขณะเดียวกันครับที่แอปนะครับ เราคลิก Play นะครับที่ด้านบนขวามือของตัวแอปนะครับอ่านะครับ ก็จะสามารถที่จะทำการดูระดับน้ำตรงนี้ได้ตรงนี้ก็จะเป็นระดับศูนย์อยู่นะครับ ตัวแอปของเรานะครับก็จะมีสวิตช์ button นะครับในการควบคุมให้ทำการ on ทำการ off ของตัวปั๊มได้นะครับ ซึ่งก็จะลิงก์ผ่านตัว master อีกทีหนึ่งแล้ว master ก็จะยิงสัญญาณผ่านคลื่น สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ไปยังตัว slave ตัวรับอีกทีหนึ่งครับ ในขณะเดียวกันครับ ตัวนี้ตัว slave ยังไม่เปิดครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟเข้าสู่จ่ายเข้ากับตัว slave นะครับ รอสักครู่ครับ อ่า มาแล้วครับตอนนี้ เนื่องจากว่าตัวปั๊มนั้นยัง on อยู่นะครับ ตัว master ของเราส่งสัญญาณไป on ไปยังตัวปั๊มทีนี้ไฟก็เลยติดนั่นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ตัวปั๊มมัน off บ้างนะครับ อ่า การทดสอบครับก็ไม่มีอะไรยากครับ เพียงแค่ยกระดับในส่วนของตัว อ่า สวิตช์ลูกลอยนะครับ อ่า ระดับที่หนึ่งครับ เมื่อเรายกระดับที่หนึ่งนะครับ อ่า ก็จะเห็นเลเวลเป็นหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้แต่ยัง on อยู่ครับ จะ off ก็ต่อเมื่อถึงเลเวลที่สามนะครับ ลองดูครับ สองครับ อันนี้ผมยกสองตัวเป็นสองนะครับ อ่า น้ำเป็นเลเวลสองแล้วนะฮะ ผมจะคว่ำตรงนี้ไว้นะครับ อ่า อ่านะครับ ไว้ตรงนี้เป็นสองแล้วนะครับ ระดับสอง ยัง on อยู่ครับ ยังไม่ถึงระดับสาม จนกว่าน้ำนะครับ จะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงระดับที่สามครับ อ่า ตอนนี้ถึงระดับที่สาม ก็จะขึ้นคำว่า off นะฮะ อ่า off นะครับ เมื่อเรา off นะครับ ก็จะเห็น เห็นไหมครับ ตัวไฟสีเขียวดับไปแล้ว ปั๊มก็จะดับ ซึ่งแทนด้วยหลอดไฟร้อยวัตต์ของเรานั่นเองครับ ตรงส่วนนี้ จนกว่านะครับ ระดับน้ำจะลดลงจาก สาม สอง หนึ่ง นะครับ อ่า เป็นสาม อันนี้ระดับน้ำก็จะเป็นระดับที่สองนะครับ อ่า จะ on ก็ต่อเมื่อนะครับปั๊มเป็นศูนย์นั่นเองนะครับอ่าระดับน้ำเป็นศูนย์นะครับอ่าเราก็จะเห็น อ่าปั๊ม on เรียบร้อยครับ ถ้าสมมุติว่าตอนนี้นะครับตัว slave สามารถรับสัญญาณได้ก็จะเห็นไฟสีแดงติดครับแต่ถ้า เราลองทดสอบง่ายๆครับ ทำการ ปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่าตัวปั๊มก็จะหยุดทำงานพร้อมกับตัวไฟ indicator เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้ไม่มีสัญญาณหรือไม่มีสัญญาณจากตัว slave เพื่อป้องกันไม่ให้ปั๊มมันทำงานเรื่อยๆจนน้ำล้นนะครับฉะนั้นมันก็จะตัดการทำงานของปั๊มไปก่อนและมีไฟกระพริบนั่นแสดงว่าสัญญาณเกิดการขาดหรือว่า loss ไปจนกว่าตัว master จะกลับมาครับ ก็เปิดเครื่องใหม่นะครับตรงนี้ ก็จะทำการ connect to network อันนี้ connect เข้าสู่ตัว Wi-Fi router ที่ติดตั้งนะครับอยู่ภายในบ้านเพื่อทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า อ่าตรงนี้มาเรียบร้อยครับรอสักครู่นะครับ อ่ามาเรียบร้อยก็จะเป็น ไอ พี address ขึ้นมานะครับ อ่านี่ก็จะติดทำงานเหมือนเดิมนะครับทีนี้ไฟ indicator signal ของเราก็จะติดค้างพร้อมกับปั๊มทำงานเนื่องจากว่าตอนนี้ ตัวลูกลอยเป็นเลเวลที่ศูนย์เองครับทีนี้ครับผมผ่านแอปนะครับเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ดูนะครับอ่ะผมลองยกลูกลอยอีกครั้งครับ อ่าอันนี้คือระดับที่หนึ่งลูกลอยที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สองครับ อ่าลูกลอยที่สองนะครับ ตอนนี้ตัวปั๊มยังทำงานอยู่ครับ อ่าปั๊มยัง on อยู่นะครับและสุดท้ายครับระดับที่สามน้ำถึงระดับที่สามเมื่อไหร่ ตัวปั๊มจะหยุดทำงานครับก็คือ เป็น off มันเองครับอ่าเราก็จะเห็น ตัวปั๊มหยุดทำงานก็คือไฟสีเขียวดับพร้อมกับปั๊มหยุดทำงานนั่นเองนะครับ อ่าลองใหม่ครับ อ่าเราเอาลูกลอยลงนะครับทีนี้ก็สามารถที่จะทำการควบคุมผ่านแอปได้นะครับเป็น manual นะครับ อ่าตอนนี้ on อยู่นะครับผมลอง off ดู อ่าก็จะขึ้นสถานะ off ตามมาด้วยนะครับแล้วก็ ตัวปั๊มของเราก็จะหยุดนะครับอ่าลอง on อีกครั้งครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็คุมควบคุมเป็น manual นะครับ อาจจะ lag บ้างนะครับเนื่องจากว่าตัวสัญญาณจากตัว master ต้องยิงไปยังตัว slave พร้อมกับตัว master ก็ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านแอปพลิเคชันนะครับโดยใช้สัญญาณ Wi-Fi ที่อยู่ภายในตัว master เองนะครับแต่การลิงก์ระหว่างตัว master นะครับกับตัว slave ที่ทำหน้าที่ในการ on off ปั๊มเนี่ยใช้สัญญาณ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ไม่ใช่ Wi-Fi หรือว่าไม่ใช่สัญญาณโทรศัพท์เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถที่จะใช้ก็คือในส่วนของตัว master นี้ติดตั้งในที่มีสัญญาณ Wi-Fi มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อควบคุมผ่านแอปได้ดูระดับน้ำผ่านแอปได้โดยใช้เซ็นเซอร์ลูกลอย กับนับตัว slave ไม่จำเป็นต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณ Wi-Fi ก็ได้เพียงแค่ลิงก์ผ่านสัญญาณ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ระหว่างตัว master ซึ่งส่งไปหาตัวรับก็คือ slave ทำการควบคุมปั๊มนั่นเองนะครับ ครับผมนี่คือในสองตัวระบบควบคุมนะครับปั๊มน้ำโดยใช้เซ็นเซอร์ลูกลอย ผ่านนะครับแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android โดยใช้สัญญาณ Wi-Fi ร่วมกับตัว master ที่อยู่ห่างไกลโดยใช้สัญญาณ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับระบบควบคุมนะครับปั๊มและลูกลอยอัตโนมัติระยะไกลโดยใช้สัญญาณ Wi-Fi และ นะครับผ่านแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ